EsanZap Today พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะ วันนี้ออนซอนนครพนม กับเมืองเก่าเมืองเล็กๆ สุดเขตประเทศไทย เลาะฝั่งแม่น้ำโขงชมบรรยากาศสปปลาว และความสวยงามแห่งเมืองเก่ารวมไปถึงจุดเช็คอินแห่งเมืองวัฒนธรรม ที่หลายคนอยากมาเยือนที่นครพนมแห่งนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิคชิลชิมกาแฟที่อร่อยๆ พร้อมมุมถ่ายรูปที่สวยๆ วันนี้มานครพนมแล้วเที่ยวที่ไหนคุณผู้ชมไม่ควรพลาด ติดตามใน EsanZap Today ค่ะ ผู้ชมคะเช้านี้ EsanZap Today ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งวันนี้ EsanZap Today จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินยังสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มุมกาแฟต่างๆ รวมไปถึงอาหารเช้าที่จังหวัดนครพนมนะคะ และก็ที่พักต่างๆค่ะสำหรับใครที่มีความประสงค์ว่ามีแผนโปรแกรมที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะ จะได้เป็น guideline ในการเดินทางด้วยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ EsanZap Today ยังคงอยู่ที่จังหวัดนครพนม สถานที่ท่องเที่ยวที่เด็ดๆสุดๆ แล้วก็เป็นไฮไลท์แล้วก็คนที่จะมาเช็คอินนะคะ ส่วนมากเขาไปกันที่ไหน วันนี้ติดตามได้ใน EsanZap Today ค่ะ EsanZap Today ยังพาคุณผู้ชมเที่ยวชมกินริมฝั่งโขงยังคงเที่ยวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดก็คือ เดินทางเข้าตัวเมืองที่จังหวัดนครพนม เพื่อที่จะไปชมบรรยากาศริมฝั่งโขงให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์นะคะ ที่นครพนมมีถนนที่ทอดยาวเรียบฝั่งแม่น้ำโขงชื่อว่าถนนสุนทรวิจิตรค่ะ ความมีเสน่ห์ของถนนเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือมีวิวทิวทัศน์ภูเขาหินปูนที่เรียงรายทางฝั่งสปปลาว หรือพี่น้องประชาชนทางฝั่งซ้ายค่ะคุณผู้ชม สวยสดงดงามมากเลยนะคะคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาเดินชมบรรยากาศ แล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆที่จังหวัดนครพนมเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขง ถ้าหากคุณผู้ชมมานะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ผ่อนคลายที่สุดที่ควรมาค่ะ ที่ถนนวิจิตรสุนทรเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมค่ะ นี่คือถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมตอนกลางวันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนกลางคืนจะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นที่ถนนนครพนมหรือว่าถนนคนเดินแห่งนี้ละค่ะ แต่นี่คือบรรยากาศตอนกลางวันเลยนะคะ นี่จะเป็นโซนหอนาฬิกาค่ะ ที่หลายคนก็มาเช็คอินที่นี่นะคะ แต่บรรยากาศตอนกลางวันจะประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับเมืองนครพนมนะคะ การในส่วนของบ้านเรือนยังคงเป็นบ้านไม้ทรงเก่าอยู่นะคะ ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมของที่นี่ไว้ค่ะ ถ้าใครมาที่จังหวัดนครพนมอยากจะมาเดินที่ตลาดอินโดจีนที่จังหวัดนครพนมก็จะอยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศตอนกลางวันมาให้กับคุณผู้ชมได้ดู เมืองนครพนมมีที่ชิคที่ชิลนะคะ แถวตรงนครพนมด้านหน้านะคะเป็นแบบไหน เดี๋ยว EsanZap Today ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับการกราบไหว้พญาศรีสัตนคราชค่ะ ซึ่งเป็นลานพญาศรีสัตนคราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรค่ะคุณผู้ชม ประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เป็นพญานาคองค์ทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของทางภาคอีสาน ซึ่งพญาศรีสัตนคราชนะคะ มีความโดดเด่นสง่างาม เพราะว่ามีเจ็ดเศียรลำตัวเดียวนะคะ ซึ่งก็ต่างร่ำลือกันว่าหากใครมาขอพร หรือว่าบนบานองค์พญาศรีสัตนคราช อาจสำลิดผล เพราะว่าเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้บรรยากาศบริเวณนี้คึกคัก ไปด้วยผู้คนที่ขนาดแน่นเลยค่ะคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่าใครที่มีการวางแผนมีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมล้อริมฝั่งแม่น้ำโขง อีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คที่คุณผู้ชมต้องมาที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะคะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะมากราบไหว้แล้วก็ขอพร องค์พญาศรีสัตนคราชเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราไปต่อกันที่ร้านกาแฟเช็คอินแบบชิลๆค่ะ ต้องบอกว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมเนี่ยนะคะ ร้านกาแฟเยอะมากค่ะคุณผู้ชมไว้ให้คุณผู้ชมได้เช็คอิน กินเที่ยวที่จังหวัดนครพนม เป็นเมืองที่สุดโรแมนติก แล้วก็ร้านกาแฟไว้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าร้านแรกที่เราจะไปในวันนี้นะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีในส่วนของกาแฟด้วยค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือซูซูรุค่ะคุณผู้ชมซูซูรุราเมงนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นของแท้เลย ไม่ต้องเดินทางไปญี่ปุ่นมาเที่ยวนครพนมก็มีราเมงให้กินค่ะ มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม หน้าร้านน่ารักมากเลยนะคะ ตกแต่งออกมาสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับว่าเราหลุดไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ถ้าหากใครอยากจะกินราเมงตอนเช้าๆแบบนี้นะคะอ่าราเมงญี่ปุ่นของแท้ก็เชิญได้เลยค่ะที่ร้านซูซูรุนะคะ และที่สำคัญค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นในส่วนของกาแฟนะคะ ไว้ให้คุณผู้ชมได้สั่งกาแฟทานแล้วก็ถ่ายรูปชิคๆชิลๆได้ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ นอกจากคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแล้วนะคะ อยากจะทานเป็นพวกราเมงค่ะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ที่ร้านเลย โดยจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานเขาคอยบริการอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค่ะว่าการตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นของแท้จะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ เปิดประตูออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม อุ๊ย สไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมากินราเมงสไตล์ญี่ปุ่นของแท้นะคะ ก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่แล้วก็อีกหนึ่งร้านที่น่าเช็คอินเลยค่ะคุณผู้ชม ซูซูรุที่จังหวัดนครพนมติดริมโขงเลยนะคะ สำหรับร้านซูซูรุนะคะ หาไม่ยากค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมพิกัดอยู่ที่ตรงหอนาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นร้านซูซูรุใกล้กับหอนาฬิกานั่นเองค่ะ EsanZap Today ก็แนะนำอีกหนึ่งร้านที่ควรมาเช็คอินนะคะ คุณผู้ชมมีทั้งกาแฟ มีทั้งในส่วนของอาหารญี่ปุ่นที่เป็นสไตล์ราเมงค่ะ ใครชอบสไตล์นี้ก็มาเช็คอินที่นี่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปสั่งกาแฟชิมก่อนนะคะว่าร้านนี้จะอร่อยขนาดไหนค่ะ ไปเช็คอินกันอีกที่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักแต่ว่าเราเดินผ่านจุดเช็คอินกินเที่ยวนครพนมนั่นก็คือสตรีทอาร์ตค่ะคุณผู้ชม เอาใจคนที่รักโซเชียลมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป เก็บรูปภาพนะคะ โพสต์ลงโซเชียลต่างๆ สตรีทอาร์ตนครพนมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องมาเก็บผลงานแล้วก็ภาพแห่งความประทับใจเลยค่ะสำหรับภาพวาดนะคะ เป็นภาพวิถีชีวิตชาวบ้านของทางภาคอีสาน แล้วก็ในส่วนของแต่ละจุดแต่ละภาพนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมาะแก่การถ่ายรูปเช็คอินมากที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินนะคะ เป็นในส่วนของคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ โมกุคาเฟ่ค่ะคุณผู้ชมที่ตั้งอยู่ใกล้ถนนคนเดิน ร้านนี้น่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ โมกุคาเฟ่ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เขาตกแต่งออกมาเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ส่วนที่ตั้งแล้วก็พิกัดนะคะ ตั้งอยู่ในถนนคนเดินค่ะ และร้านนี้นะคะก็น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ แนะนำอีกหนึ่งร้านกาแฟที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่หลายคนอยากจะเช็คอินบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วก็ที่ร้านนะคะเขาก็มีด้านนอกให้นั่งทานกาแฟด้วย แล้วก็เก็บบรรยากาศชมริมแม่น้ำโขงนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ที่ตั้งนะคะของทางร้านเนี่ยก็จะมีเก้าอี้ไว้คอยบริการลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ อีกหนึ่งร้านที่ EsanZap Today แนะนำค่ะสำหรับคาเฟ่สุดชิคสไตล์ญี่ปุ่นค่ะโมกูคาเฟ่ค่ะ ต่อมาเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ชื่อว่าร้านชาค่ะคุณผู้ชม พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในร้านเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเอ่อเป็นร้านชาเล็กๆค่ะ ที่อยู่ตรงข้ามกับหอนาฬิกาหรือว่าอ่าหอนาฬิกาของทางเวียดนามของทางนครนครนครพนมนะคะ การชงชาของพี่เขาก็จะเป็นร้านเล็กๆค่ะ สไตล์อบอุ่นแล้วก็มีเสน่ห์คันที่เฉพาะตัวนะคะ ลูกค้าที่เดินทางมานะคะก็ มาที่นี่ คุณผู้ชมที่ตามช่องนะคะ ถ้าหากอยากมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม
ก็หมูยอทอดไงเอาเลย กินเนยนั่นนะ
ต้องการความมีคลาสสิกแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะคะ
เนยหมูยอทอดเนย
มาที่นี่ได้เลย
ต้องบอกว่าถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ต้องการความเป็นส่วนตัวคลาสสิกนะคะ ง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับการชงชาแล้วก็การชงกาแฟนะคะ วันนี้แนะนำอีกหนึ่งที่เช็คอินค่ะ ที่ร้านชานะคะ เป็นร้านที่พี่เขาทำเองบอกได้เลยว่าเจ้าของร้านอัธยาศัยน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งที่เช็คอินที่คุณผู้ชมควรจะมาค่ะสำหรับเช็คอินชิลๆคาเฟ่น่ารักชงชาเป็นกันเองมากเลยค่ะ ส่วนถ้าใครจะมาเช็คอินนะคะคุณผู้ชมร้านของพี่เขาก็ตั้งอยู่ที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมใกล้ๆกับหอนาฬิกาเวียดนามนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และทีนี้นะคะเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นในส่วนของสถาปัตยกรรมบ้านเก่านะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของจังหวัดนครพนมยังคงสภาพหรือว่ายังคงเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมที่นี่ด้วยค่ะพร้อมกับเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วย อีกหนึ่งร้านที่แนะนำค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมกาแฟแล้วก็อาหารเช้านะคะ ที่นครพนมใกล้กันกับหอนาฬิกานั่นก็คือร้านปรุงสุขค่ะ ร้านปรุงสุขนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นสไตล์อาหารเช้ามีโจ๊กมีข้าวต้มนะคะแล้วก็มีกาแฟ รวมไปถึงชาไว้คอยบริการลูกค้าส่วนพิกัดที่ตั้งนะคะก็จะตั้งอยู่บริเวณหอนาฬิกาเวียดนามค่ะคุณผู้ชมถ้าหากมาที่ตรงนี้ก็จะมองเห็นเลยนะคะสำหรับร้านปรุงสุขเป็นร้านที่น่ารักตกแต่งสไตล์แบบคลาสสิกค่ะแล้วก็ย้อนยุคนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมแล้วก็อาหารเช้านะคะอีกหนึ่งร้านที่แนะนำสไตล์แบบคลาสสิกแล้วก็โบราณนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็แนะนำมาที่ร้านปรุงสุขค่ะสถานที่ตั้งไม่ไกลหาง่ายมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านน่ารักแล้วก็คอยบริการอย่างดีมากเลยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ คุณผู้ชมเก็บมาฝากคุณผู้ชมหากใครอยากจะมาเช็คอินตอนเช้าๆทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็ดูในส่วนของวิวทิวทัศน์ที่ริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม อีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องมาก็คือร้านปรุงสุก EsanZap Today แนะนำค่ะ อีกหนึ่งร้านนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเช็คอินที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมนั่นก็คือเตี๋ยวเต็มโต๊ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นที่คุ้นหูพี่น้องประชาชนหรือว่านักเดินทางหลายๆคนที่เดินทางมาที่จังหวัดนครพนม แล้วก็อยากจะมาเช็คอินที่ร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะค่ะ ที่นี่ให้บริการทั้งอาหารเช้าอาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการนั่งดริงก์ด้วยค่ะคุณผู้ชม หากใครที่อยากจะดื่มก็มาที่ร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะได้นะคะ ส่วนการให้บริการค่ะคุณผู้ชมก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานคอยให้บริการนะคะ ใครที่อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะคะ เตี๋ยวเต็มโต๊ะแนะนำเลยค่ะที่ถนนคนเดินจังหวัดนครพนม ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ จัดตกแต่งออกมาสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม หากใครที่มาเช็คอินที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง EsanZap Today แนะนำค่ะ อีกหนึ่งที่เช็คอิน อีกหนึ่งร้านที่ควรมาที่จังหวัดนครพนมค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งร้านที่ไม่ไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับคาเฟ่สุดชิคนั่นก็คือ กาแฟสดรถตู้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหลายๆคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนม ก็อยากจะมาเช็คอินที่กาแฟสดรถตู้นะคะ พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ คอยบริการลูกค้าแล้วก็ต้องบอกว่ากาแฟที่นี่อร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายคนหลายท่านก็มาเช็คอินที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม กาแฟสดรถตู้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่เดินทางมา อยากสัมผัสบรรยากาศนะคะ ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วก็ร้านกาแฟสดรถตู้นะคะ ก็จะได้วิวบรรยากาศของวัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมมองไปสุดลูกหูลูกตาก็ทำให้บรรยากาศที่นี่นะคะ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ ถ้าหากใครมาที่จังหวัดนครพนมนะคะ เก็บบรรยากาศร้านกาแฟสดรถตู้มาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบก็แวะมาเช็คอินที่ร้านได้นะคะ พี่เขาบอกเลยว่าน่ารักสุดๆ กาแฟอร่อย ราคาถือว่าโอเคค่ะ วันนี้มีเมนูมาฝากคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยค่ะ
กาแฟสดรถตู้ค่ะ เมนูมีทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็มีปั่นนะคะ ราคาตามนี้เลยค่ะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับสถานที่เช็คอินในส่วนของคาเฟ่ต่างๆที่จังหวัดนครพนม อันนี้ยังไม่หมดนะคะ เพราะต้องบอกว่าคาเฟ่ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้าหากคุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมอยากจะมาเช็คอินที่คาเฟ่ต่างๆ ถ่ายรูปเก็บรูปบรรยากาศสวยๆบอกเลยว่าประทับใจทุกร้านที่เข้าเลยค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าครั้งต่อไปเรายังคงอยู่ที่จังหวัดนครพนมเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนเช็คอินที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ EsanZap Today ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก็บบรรยากาศสำหรับการเช็คอินร้านกาแฟรวมไปถึงในส่วนของการเก็บภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ มาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง EsanZap Today เจอเจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะทริปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ